ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนวัดเขาไผ่เชี่ยววิทยาคุณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1ขอนำเสนอการศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ วัดเขาไผ่ ตำบลหนองอิรุณ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี นับเป็นเวลากว่า 53 ปีแล้ว ที่วัดเขาไผ่ถูกสร้างขึ้นมา โดยท่านพระครูเขมสารโสพล เจ้าอาวาสวัดเขาบางทราย ร่วมมือร่วมใจกับคนในหมู่บ้านเขาไผ่ สร้างวัดเขาไผ่ขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2513 เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน จากการบริจาคที่ดินของพี่น้องตระกูลกิติกรเศรษฐ์ และได้พระครูจรินทร์หรือพระครูโสพลพิพัฒนาพรมาเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาไผ่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเริ่มจาก
ตั้งหัวข้อมาจากโรงเรียนแล้วเรามีมาแล้วใช่ไหมคะ
และลงมือค้นคว้าสืบค้น
นักเรียนถามหลวงพ่อท่านได้เลย
เพื่อให้ได้ข้อมูลหลักฐานที่น่าเชื่อถือมากที่สุด
ในสิ่งที่นักเรียนสงสัย อยากรู้เรื่องอะไร นะคะ เราจะได้เอาข้อมูลตรงนี้นะคะกลับไปทำที่โรงเรียนเราต่อ
วัดเขาไผ่มีตำนานหรือเรื่องเล่าอะไรบ้างไหมคะ
คนคะบนเขาใช่ไหม
คือหนูอยากจะถามเกี่ยวกับข้างบนวัดอะค่ะบนเขาที่มีคนขึ้นไปหาพลอยอะค่ะมันเป็นเรื่องจริงไหม
เรื่องผลประโยชน์ มันเกิดตัดหมดทั่วท้ายถล่มลงไปแล้วช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย
เขาขุดลงไปลึกกันเลย
มันลงไปลึก
นักเรียนจะเห็นว่าเป็นสถานการณ์แบบ ไทยหรือจีน จีนทำไมถึงเรียกว่าเป็นแบบจีนเพราะว่า
การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น
พื้นที่ของคนแถบเนี้ย
โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นสังคมชุมชนของเรามีการพัฒนาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
นะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนเข้ามาอาศัย เข้าใจไหมคะ
ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ในการสร้างวัดและพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสวยงาม การศึกษาแหล่งเรียนรู้โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ทำให้นักเรียนมีความสนุก สนใจ ตั้งใจสืบค้น มีการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ครูมีทั้งหมดเท่าไหร่ 7 ขั้นครับรอ ขึ้นมาแล้วเห็นอะไรบ้างลูก
กอไผ่
อะไรอีก
ข้างบนสุดมีฐานครับ
มี เหรอโอเค
ใช่ แล้วก็ ทุ่งหญ้าด้วย
เหรอครับ
ข้างบนไผ่อย่างนั้นเลยภูเขาเนี่ย ส่วนมากเป็นต้นอะไรคะ ต้นไผ่นะคะเราก็เลยเรียกว่าเขาไผ่ นะคะทีนี้ด้านบนที่เรียนขึ้นไปเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อท่านก็จะไปสร้างบันไดเพื่อให้มันเดินสะดวกนะก็จะมีจุดชมวิวอยู่ด้านบน
เครื่องมือจักสานได้ค่ะ
เครื่องมือจักสานอะไรอีกลูก เอาไปทำเบ็ดครับทำเบ็ดอ๋อเบ็ดตกปลา เอาไปสร้างบ้านนะ เขาเรียกว่าแคร่นั่นแหละ ครูมดเป็นแคร่นะ มดมีไหมลูก เอาไปสร้างบ้าน ได้
การศึกษาประวัติวัดเขาไผ่
หลวงพ่อท่านบอกว่าบนเขาอ่ะเขาเคย
ทำให้เราได้ทราบเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้มาก่อน อย่างเรื่องบ่อพลอย
ขุดพลอยแล้วเรียนเห็นสภาพดินไหม พลอยใช้ไม่ได้นะคะเรื่องเล่าที่บอกมาว่ามีบ่อพลอยอยู่ด้านบนหลวงพ่อท่านบอกว่ามีไหม มีแต่ว่าเป็นพลอยที่ใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าค่าความคุ้มค่าของพลอยเป็นยังไงคะ มันต่ำนะคะเราต้องรอระยะเวลาให้พลอยแก่ก่อน ภูเขาเนี้ยเขาเป็นป่าสงวนนะคะใครจะมาขุดใครจะมาแหละไม่ได้แล้วนะคะให้เหมาะ นะคะที่เราจะมาแสวงหากำไรนะคะให้มันอยู่กับเราไปตลอด
เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภาวรินทร์อ่อนเฉวียง ข้อมูลได้มาจากพระอาจารย์ในวัดและประวัติศาสตร์ ประวัติการสร้างวัดและโรงเรียนและคนในชุมชนวัดเขาไผ่ค่ะ
หนึ่งเคยมีคนขึ้นไปหาพลอยบนภูเขาเป็นพลอยสีแดง และได้นำลงมาขายให้กับชาวบ้าน แต่พลอยนั้นไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากเป็นพลอยอ่อน แต่คนที่ขึ้นไปหาพลอยไม่ฟังตามที่หลวงพ่อ ตักเตือนจึงได้โดนดินถล่มทับตายในบ่อพลอย
ไผ่ของเราอาจจะไม่ใช่สถานที่โด่งดังหรือรู้จักกันในวงกว้าง แต่หนูก็เชื่อว่าคนในชุมชนหรือบรรพบุรุษที่เสียไปแล้ว มีความร่วมมือร่วมใจสามัคคีสร้างวัดค่ะ
วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่น ทำให้เราทราบว่าข้อมูลบางอย่างที่เราไม่เคยรู้เรื่องอย่างเช่นพลอยที่วัดเขาไผ่ในท้องถิ่นของเราก็ยังมีวัฒนธรรมประเพณีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจโดยเฉพาะวัดเขาไผ่ของเรา ท่ามกลางความขัดแย้งหรือแม้แต่ ความดีที่บรรพบุรุษเราสั่งสมขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างวัดขึ้นมาเนี่ย การที่จะสร้างวัดขึ้นมาหรือสร้างโรงเรียนขึ้นมา ไม่ได้สร้างขึ้นมาง่าย ๆ ดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะศึกษาและสืบทอดต่อไป ก็คือให้เรารู้จักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นตัวเอง ให้เราได้ทราบว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานั่นเอง